ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศิลานะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับ จุดเด่นของเราเนี่ยในหลักสูตรเนี่ยคือเรื่องของการฝึกงานที่มีระยะเวลาตั้งแต่ฝึก สาม เดือน ห้า เดือน แล้วก็ แปด เดือน ซึ่งนักศึกษาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์และทักษะต่างๆ จากการฝึกงานค่อนข้างเยอะนะครับในที่นี่ของหลักสูตรที่นี่ ส่วนในการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นค่อนข้างเน้นไปทางปฏิบัติเยอะ เพื่อให้มีทักษะและก็ความรู้ในการที่จะพร้อมที่จะไปฝึกงานได้ พยายามผลักดันให้ฝึกงานที่เป็นระยะยาว แปด เดือนเนี่ยออกไปทางต่างประเทศค่อนข้างเยอะกว่า พยายามผลักดันให้ไปทางนั้น อย่างตอนนี้มีโครงการทั้งไปญี่ปุ่น โครงการทางไปไต้หวัน แล้วก็ไปจีนซึ่งมีเริ่มมีนักศึกษาที่ไปฝึกที่นู่นแล้วปีนี้ค่อนข้างเยอะเลย ขึ้นหลักสิบกว่าคนเลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่หนึ่งคือในคลาสวิชาที่เป็นวิชาทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เราจะเรียนผสมกันส่วนใหญ่ ทฤษฎีไปด้วยปฏิบัติไปด้วย แล้วส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมเสริม ที่เป็นแบบมาจากงานวิจัย นักศึกษาจะมีส่วนร่วมในงานวิจัยของทางทีมอาจารย์ ส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นทั้งคนช่วยออกแบบ คนศึกษาเรียนรู้เก็บผล รวมไปถึงอ่านอย่างถ้าอย่างหุ่นข้างหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของงานที่แบบเวิร์กช็อป การทำเวิร์กช็อปนักศึกษาก็จะมีส่วนร่วมในการที่มาออกแบบสร้างสื่อ หรือมาร่วมทำออกแบบในกิจกรรมของเวิร์กช็อปต่างๆ ที่เกิดจากทั้งทางในมหาลัยด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่นี่ค่อนข้างง่ายเลยสำหรับที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง laser cut เครื่อง ทรี ดี Print หรือเป็นเครื่อง hand tooling ต่างๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ แล้วก็จุดเด่นของเราคือการที่อ่าหนึ่งแหละ contact อาจารย์ค่อนข้างง่ายเจออาจารย์ได้บ่อย แล้วก็อาจารย์ก็พาไปหานักเทคนิคเพื่อสอนวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ นักศึกษาก็จนกระทั่งนักศึกษามีทักษะเพียงพอ แล้วก็อนุญาตให้ใช้เองได้ โดยที่ผ่านอาจารย์ควบคุมส่วนหนึ่งครับ ก็รับโจทย์จากอาจารย์ไปแล้วลองดีไซน์ดูแล้วก็มา feedback กัน อ่าน่าจะเป็นหุ่นยนต์กลุ่มของ Bio Inspiration ซึ่งโอเควิชานี้อาจจะเป็นของอาจารย์ดรโพธิบัตรที่เขาเป็นผู้ควบคุมหลัก หุ่นยนต์สัตว์เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณชั้นปีที่สามครับก่อนที่จะไปฝึกงานรอบใหญ่ ก็เป็นกลุ่มของวิชาที่หุ่นยนต์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต ซึ่งโอเคในส่วนนี้ต้องมีพื้นฐานมาจากการทำพวกทั้งโครงสร้างโปรแกรมแล้วก็ทางอิเล็กทรอนิกส์แม้อาจารย์จะดูทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานพื้นฐานที่จะต่อยอดไปยังหุ่นประเภทนั้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครแบบอยากลองทำหุ่นยนต์หรือแบบสนใจในด้านหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็โอเคไม่ได้มีความรู้พื้นฐานหรือไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เป็นไรนะครับมาลองเริ่มต้นที่นี่ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มีสเปซให้มีข้าวของให้ส่วนหนึ่งที่จะได้ลองศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองและทำจนกระทั่งออกมาเป็นชิ้นงานได้ ในความเห็นผมคือสิ่งที่ได้มามันไม่ค่อยมีคุณค่า สิ่งที่ได้มาโดยง่ายเนี่ยคุณค่ามันน้อย การเรียนที่มันยากเนี่ยมันหมายถึง skill ที่เราเติบโตมากขึ้น เราอย่าไปโฟกัสว่ายากกับง่ายดีกว่า ที่มองว่า เราทำอะไรได้ เราอยากทำอะไรได้เป็นเป้าหมาย แล้วเราทำสิ่งนั้นให้ได้